ทรวง ในการลงพื้นที่เพื่อรับทราบปัญหา รวมถึงแนวทางความคิด ในการพัฒนาพื้นที่ภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และขับเคลื่อนนโยบาย อันเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนกับการประชุมครม.สัญจร ระหว่างวันที่ 29-30 กรกฎาคมนี้ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์และติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆได้ ในช่วงเกาะติดครม.สัญจรสุรินทร์ในรายการบอกข่าวเล่าแจ้ง วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:05 น.ถึง 9 น.และรายการข่าวภูมิภาค วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16:30 น.ถึง 17 น.วันเสาร์และอาทิตย์ เวลา 17:30 น.ถึง 18 น.ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานี
มอบโอกาสที่คุณเคยได้รับ มอบอนาคตให้กับน้องๆรุ่นต่อไป เพียงคุณชำระหนี้คืนกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาก่อน 5 กรกฎาคมนี้ เพราะการมอบโอกาสทางการศึกษา คือการมอบอนาคตดีๆสำหรับทุกๆคนที่ได้รับ กยศ.ให้โอกาสให้อนาคต
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังเบิ่งรายการของทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีในรายการมองรอบทิศประจำวันพฤหัสบดีที่ 19 กรกฎาคม 2555 ดำเนินรายการโดยกับผมนายประพันธ์ พุทธวีและอาจารย์ชาญชัย พีระภาณุรักษ์สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับคุณประพันธ์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ไว้ว่าอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์
ไว้
ครับข้าวเดียวมาพอกันอีกแล้วทุกมื้อวันพฤหัสช่วงเวลาประมาณ
<laughs> ครับ
15:30 น.
ครับ ครับ
ถึง 16 นาฬิกาเวลาหน่อยไปนิดแต่ว่าเนื้อหาแน่นอัดตับพี่น้องมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายหมายเลขโทรศัพท์
แน่นเอียด ครับ ครับ 045 281 393ครับ
โทรเข้ามาเลย ตอบทุกสายให้พี่น้องระบายทุกเรื่อง
ครับ ครับ
ยกเว้นเรื่องความหัก
แล้วก็ขออย่า
เฮาบ่เก่งเรื่องเฮาบ่ถนัด
แล้วก็อย่ายืมตังค์
ยืมเงินผิดกัน อยากคิดกันตัวยืมเงินบ่ดีครับ
<laughs> ก็ยืม
ถ้าเป็นหมู่ฮักกันอย่ายืมเงินกันขอเลย
แล้ว ก็ยืมปืน
โอ้อันนี้ตายไว้เลยยืมปืนนี่บ่ได้เพื่อเขาเอาไปก่อเหตุมาแล้วเขาเอาไปทิ้งลงแม่น้ำตำรวจไปงมได้ปืนเมืองในทะเบียนอาจารย์ชาญชัย
ยืมปืน
พีระภาณุรักษ์บ้านเลขที่ 007เอาเวลาเขาไปเฮ็ดทะเบียนปืนเด้มันก็ต้องมีที่อยู่เด้ต้องขออนุญาตแม่นบ่ล่ะมีแล้วก็ใส่อาวุธปืนดังนั้นแล้วปืนนี่ของห่อนกับยืมเมียนี่แห้งคักบ่ได้เลยอย่าคิดกับผิดนะบ่ได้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 
เอาเขาคู่ โอ้ แต่ทำเนี่ยไปน้ำเขาหรอวะเนี่ย
อันนี้เขาเอิ้นว่ามีสู้ก็ต้องไปฟ้องข้อหามีสู้หรือไป แล้วแต่ท่านจะลงโทษลงทัณฑ์อย่างไรแล้วแต่ไปพิจารณาเอาครับเนาะวันนี้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องปืน
ครับ ครับ ครับ
ครับการครอบครองปืนคนตาย ปืนนี่เป็นมรดกอย่างหนึ่งเด้
บ่
คล้ายๆว่านาฬิกาคล้ายๆแหวน
ท่อง
คล้ายๆสร้อยคล้ายๆทรัพย์สินอย่างอื่นที่มีราคาเวลาตายแล้วครับปืนมีทะเบียนนะแต่ปืนเถื่อน
ครับ ครับ
พ่อแม่เขามีปืนเถื่อนถ้าเราตายปุ๊บเอาหนีเด้อ ตอนนี้เขาไปสู้ของเราบ่ได้เราเสื่องหาบ่เห็นเพราะเราตายปุ๊บเขาไปสอบของเก็บของเมียนของ
เพราะ เนี่ยเขาไปทิ้งมันก็จะ
เขาไปเห็นพอดี
มีคนไปเก็บได้ยังไงแล้วก็จะเป็นเรื่องอีกได้นี่
เอาไปมอบให้ทางราชการเขา
ได้บ่
ก็ได้แต่ว่าส่วนมากก็มีเขาปลาไปมันแล้ว
โอ
คนเจ้าของแล้วก็แล้วดอกแต่ว่าเมื่อเด็กหน่อยเก็บไปเรียนเอาไปมอบให้ทางราชการดีกว่าเพราะว่าปืนเถื่อนเป็นของผิดกฎหมายเถื่อนก็คือเถื่อนตลอดบ่สามารถจะเอาไปตีทะเบียนได้เด้บางคนก็จะว่าปืนเถื่อนเดี๋ยวเอาไปให้เขาตีตอกหมายเลขไม่
้ ครับ ครับ เฮ็ดขึ้นทะเบียนรถนี่บ่
บ่ได้ครับผิดกฎหมาย
แบบสวมทะเบียนปลอม
บ่ได้ครับเว้นแต่ว่าเขามีประกาศว่าผู้ใดมีปืนเถื่อนไว้ในความครอบครองให้เอาไปขึ้นทะเบียนเขามีนิรโทษกรรมให้ก็ท่านก็จังไปดำเนินการ
ครับ ครับ
ปืนนี่เป็นทรัพย์ที่อันตราย มีไว้ก็ไผผู้นั้น อาจจะ
เนี่ยเขาเอาไว้ป้องกันตัวเอาไว้ป้องกันทรัพย์สิน
ไปก่อให้เกิดปัญหา โอ้อาจารย์ชันชัยผมเห็นคนมีปืนใจไงแท้เลย
บ่
โดยเฉพาะกินแอลกอฮอล์เข้าไปบ่ย่านไผ
บ่
แล้วก็อยากโซ่อย่างยังได้เอามันเหน็บใบโซ่ใส่เสื้อขาวดอกเกงออกทั้งทิศน้ำตาลขึ้นเกงนักเรียน
เฮ้ยบอกมาโลดบอกมาโลดอาชีพยัง
อยากโซ่เนี่ย ก็บ่ฮู้เจ้าเขาเป็นหยังล่ะเขากินเหล้าเสียงดังอยากโอ้ยอันตรายอย่าไปไกลครับโป่งป้างขึ้นมาตัวไผตัวมันเนี่ย
บ่ ซึ่งถ้ามันลั่นนี่โดยมากมันจะเข้ากลางหน้าผากเลยเด้
แม่นมากเลยเนาะ
ถ้ามันลั่นนี่ปืนลั่น
ดังนั้นแล้วอย่าให้มันลั่นเอาปืนออกก่อนเอาลูกกระสุนออกก่อนอย่าประมาท
ครับ
ครับถ้าเขามี ปืนไว้ในความครอบครอง บาดนี้เขาเสียชีวิตเนาะ
ครับ
ปืนมันเป็นมรดกเอาละท่านต้องไปจัดการมรดกก่อนเพราะว่ามันมีทะเบียนเด้ จะต้องไปโอนทะเบียนจะต้องไปเฮ็ดเรื่องเล่าคือยังทะเบียนรถเลยคือยังทะเบียนทรัพย์สินเป็นต้นวัชโนที่ดินหรือนส.3เลย
ครับ
ท่านจะต้องไปจัดการให้มันเรียบร้อยก่อน
ถ้าบ่ไปจัดการนี่บ่สามารถโอนได้
นายอำเภอหรือนายทะเบียนเขาบ่คุยนำ
โอ
ก็จะต้องให้ทายาทไป้จัดการ
เหมือนที่ดินเหมือนกับไอ้
แบบเดียวกันเป๊ะเลยอาจารย์ใช่
เงินในธนาคาร
แบบเดียวกันเลยกระเบิกบ่ได้
โอ
แม่นบ่ค้รับ
ครับ
ครับดังนั้นแล้วถ้ามีคนตายในบ้านเป็นปืนของผมแล้วผมเสียชีวิตลูกผมเมียผมจะต้องไปเฮ็ดอีหยังแน่
ครับ
เกี่ยวกับพระราชบัญญัติอาวุธปืนมีกฎหมายมาตราใดบัญญัติไว้อาจารย์ชันชัย
ครับ ครับท่านผู้ชมครับมีกฎหมายบอกไว้ในมาตรา 64 ว่า ถ้าผู้ใดที่ได้รับใบอนุญาตละตายเช่นคุณประพันธ์นี่แหละได้รับอนุญาตมีปืน
มีปืนเอา.38ซะ
ขี่ข้านหายใจตาย
ใช่
ตายนี้จากเงินตายนี้จากปืน
มีอย่างเมีย
<laughs> ให้ผู้ซึ่งมีอาวุธปืนเนี่ยที่ได้รับนี่หมายถึงว่ามันตกอยู่ในการครอบครองกับผู้ใดนี่นะ
เอาลูกผม
ตกกับลูกชาย
ลูกชายผม
ลูกสาว
เอา
หรือว่า กระเทยที่เป็นลูกชาย
โอ้ ลูกผมคือหลายแบบแต่ผู้ชายก็มีผู้หญิงก็มีกระเทยก็มีเอาว่าลงไปครับ
ให้ผู้นั่นแหละไปแจ้งการตายต่อนายทะเบียนซึ่งเราผู้ตายนั่นตายอยู่หม่องใดก็ไปแจ้งอยู่ทะเบียนหม่องนั่นแหละ
เฮ็ดหยัง ผมอยู่บนก็ไปแจ้งอยู่อำเภอ
ครับ เพราะว่า
ที่ว่าการอำเภอเมืองครับ
การออกใบอนุญาตเนี่ยมันจะออก หม่องที่อันนี้เราเข้ามันไปตามหาได้
ครับ ครับ
ซึ่งต้องไปแจ้งการตายภายใน หมายถึงแจ้งให้นายทะเบียนทราบภายใน30 มื้อ
30 มื้อ
ครับนับตั้งแต่เมื่อทราบการตายเช่นคุณประพันธ์
ครับ
ไปตายอยู่ทั้งอื่นแหละนะแต่ว่าลูกมาหูเลยมาตั้งหลายมือละ
ครับว่าเป็นอย่าง
ก็นับตั้งแต่มือที่ทราบการตายบ่ได้นับตั้งแต่มือตาย
มือหู อ๋อ มือตายนับแต่มือหูว่าตายผมตายมือใดครับ
ครับเท่านี้นายทะเบียนพ่อหูปั๊บก็จะมีอำนาจให้สั่งเก็บอาวุธปืน รวมทั้งนี่เขาเขียนเผื่อไว้นะ
เพื่อไว้
หรือวัตถุระเบิดซึ่งผมคิดว่าวัตถุระเบิดขออนุญาตได้อยู่บ่
โอ้ผมบ่มีหรอกวัตถุระเบิด บ่กล้าไว้บ้านอย่ามันแตกเอาปืนซะดีแหละแต่ว่ากฎหมายเขียนเพื่อรวมทั้งพวกลูกกระสุนนำ
ปืนเนาะ เครื่องกระสุน ลูกกระสุนปืนบางเทื่อซื้อมา
ลูกกระสุนทั้งหลายทั้งแหล่
แต่ลูก เราปืนมันอาจจะหายอย่างสินะกับมีเครื่องกระสุนนำซึ่งสั่งเสร็จเพิ่มก็จะบอกว่าตาย
ครับ
เอาไปเก็บไว้อยู่ไสตามก็ได้ตามสมควรเพื่อจะสั่งหมองไปเก็บ
ให้เก็บรักษาไว้ก่อน
ครับ
นายทะเบียนมีอำนาจเด้
ครับครับ
หรือสั่งไว้เก็บไว้กับเฮานั่นล่ะ
โดยมากแม่นบ่
ครับเพิ่นบ่มีหม่องเก็บหรอกเพราะว่าตั้งแต่ตายหลาย
เพิ่นสิไปรักษาปืนให้เฮาจังไงเนาะ
มันบ่มีตู้เซฟใส่เกิดเหตุปืนก็หายช่วยอีกนายทะเบียน
พ่อปืนบ่แม่นกระบอกหนึงถึกๆเนาะเดี๋ยวนี้เป็นหลายตังค์
ครับ ครับ ที่นี่เกิดลูกผมเนาะมี3เพศเนาะผู้ชายผู้หญิงกระเทยมันเถียงกันว่า ปืนพ่อข่อยก็อยากได้เจ้าเป็นผู้หญิงเจ้าอย่าเอาเถาะข่อยสิเอาไว้ใส่ลูกผู้ชายว่าลูกกระเทยว่าเอาข่อยก็มีหัวใจตัวนึงคนรังแกข่อยยิงหัวมันได้ว่าซั่น
ครับ
เถียงกันเฮ็ดจังไดบาดนี้
มันมีอยู่กระบอกเดียวสมอ
มีกระบอกเดียวจะเฮ็ดจังไดถ้ามีข้อโต้เถียง
ในทะเบียนถ้าเห็นว่ามันมีข้อโต้แย้งเรื่องเกี่ยวกับ3คน
โต้เถียงกัน
พี่น้องกันนี่แหละ
ครับ
ก็จะเก็บรักษาไว้จนกว่าข้อโต้เถียงนั้นจะยุติถึงที่สุด
นายทะเบียนบอกว่าไปเถียงกันให้แล้วก่อน
ไปเถียงกันให้แล้ว
ว่าไผจะเป็นผู้ครอบครองปืนกระบอกนี้ต่อก็ต้องมาขออนุญาตอีก
แม่น ไปเถียงกัน ให้มันจบให้มันแจบซะ
อ๋อครับ
บ่สันเดียวปืนมาผู้ที่ได้ก็สิมันยิงกันยิงหัวกันอีกมันก็สิบ่แล้ว
ครับ
เทื่อนี้ภายใน6 เดือนเลยครับท่านผู้ชมนับตั้งแต่ผู้ สมมติว่าคุณประพันธ์นั่นแหละ
เอาผมนี่แหละ
ตายแล้วก็ทำมีข้อโต้เถียงเรื่องสิทธินับตั้งแต่ข้อโต้เถียงนั้นถึงที่สุด ผู้จัดการมรดกหรือทายาทในกรณีบ่มีผู้จัดการมรดกอาจขอใบอนุญาตใหม่ คือมันเลยภายใน6 เดือนนับตั้งแต่มีการตายนี่นะ
ครับ
อันนี้อันใหม่
หมายว่าผู้ที่จะเป็นผู้ครอบครองปืนกระบอกนี้ต่อจากผมลูกชายผมเอา
นะ
ก็ต้องมาขออนุญาต มีแต่ใส่อาวุธปืนหมายความว่า
อันนั้นไปแจ้งแม่นบ่
จะต่อ แจ้งซื่อๆครับ
แจ้งซื่อๆยังมี
แจ้งซื่อๆ
step 2อีก
สเต็ป2ครับ
step 2นี่ก็นายทะเบียนเมื่อเห็นว่าเขาขอใบอนุญาตแล้วนายทะเบียนกะจะพิจารณาว่าจะออกใบอนุญาตบ่
พิจารณาอีก บ่แม่นออกให้ทุกกรณีเด้
เอาเบิ่งจังไดนะ
ที่ว่าปืน ปืนพอผมเป็นทนายนายประพันธ์ถูกต้องผมเป็นลูกทนายต้องออกใบอนุญาตให้ผมเขาต้องพิจารณาตัวลูกผมนำ
ถ้าลูกตอนนี้ยังแต่12 ปี
แล้วเลย
บ่ให้แม่นบ่
ยังบ่ทันบรรลุนิติภาวะ
โอ้บ่แม่นว่าขอลูก3 คน
เอาเด็กน้อยสิไปให้มีใบอนุญาตปืนยังไง12 ปีอยู่ป.ใดล่ะอยู่ป.6 หรือม.1 อันตรายเขาก็บ่ให้หรือ
บ่ให้
วิกลจริต
เป็นบ้า
เป็นบ้าหรือ เป็นคนไร้ความสามารถเขาก็บ่ออกให้หรือเพิ่งออกมาจากคุก
โทษฐาน
ฆ่าคนตาย18ศพเท่านี้ แล้วก็ยังพ้นโทษมาถึง5 ปีเขาบอกให้ได้ใบอนุญาตนายทะเบียนเบิ่งแล้วโอ้ยบ่เหมาะสมเลยลูกผมคนนี้เขาก็บ่ออกให้
นี่ พฤติการที่ว่าเป็นคนโหด
บัดนี้ลูกสาวก็บ่เอาลูกสาวโอ้ยย่านบ่เอาของห่อนบ่บายเลยลูกอีกคนหนึ่งที่เป็นเพศที่3นึงเฮงห้องวีไว้บ่ย่านบ่เอาเลยเฮ็ดจังไดนายทะเบียนจะต้องจัดการให้ลูกผมจังได
นายทะเบียนถ้าเบิ่งแล้วเป็นจังซี่ก็จะบ่ออกใบอนุญาตให้
บอกให้
ก็จะบ่ออกใบอนุญาตให้
ครับ
แล้วก็จะแจ้งให้ 3 คน
ลูกผมถ่ายอยู่ต้องบอกลูกผม
ต้องแจ้งให้ทราบ
ครับ
หรือสั่งให้เอาไปขาย
ครับ
หรือสั่งและสั่ง
เอาปืนพอผมนี่เอาปืนผมนี่นะไปขาย
สั่งให้ไปขายไปขายภายใน6
ครับ
เดือนเพื่อจะ ยุติ ปืนจะได้พ้นออกจากอกของผู้ที่เป็นเกี่ยวข้อง
เปลี่ยนสภาพปืนเป็นเงิน
ถูกต้อง
เอาเงินมาแบ่งให้ลูกผม3 คนถ้าขาย 30,000 กับผู้ละหมื่น
ถูกต้องเท่านี้ถ้ามันบ่ยอมขายล่ะคุณประพันธ์ เด็กหน่อยพวกนี้มันบ่เฮ็ด
บ่ยอมเอาไปขายอีก
บ่ยอมไปขายเอง
นายทะเบียนบอกว่าเอาปืนไปขายแล้วเงินมาแบ่งกันบ่ขายบ่อยากบายบ่อยากยุ่งเลยเอาไว้จังซี่ละมีหยังบ่นายทะเบียนมีอำนาจต่อไป
เฮ็ดจังได
เอาปืนไปขายทอดตลาด
ประกาศขายทอดตลาด
ทอดตลาดเลย
ต้องไปส่งให้บังคับคดีไปขายบ่หรือว่าไปขายจังได
ก็ขายโดยวิธีของกฎหมายคือมีการสู่ราคากันประมูลขายทอดตลาดให้ราคาสูงสุดก็เอาไป
โอ้ ครับ
อาจจะให้เจ้าพนักงานบังคับคดีเป็นผู้ขายให้ เพราะว่าเขาเชี่ยวชาญทั้งเรื่องนี้
ทำนาน
ขายแล้วเพื่อเพียงในบัดนี้เงินเจ้านายทะเบียนเอาไปเลยบ่แมนครับมาแบ่งให้ลูกผม
โอ้
มาแบ่งให้ลูกผม
แล้วเราสิไปเฮ็ดหยังเราบ่มีรายได้เลยบ่ในทะเบียนเราบ่ได้แน่บ่
โอ้ยเขาเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย
เขาก็ต้องเสียสละเนาะ
ก็เงินเดือนนี่เขาเฮ็ดตามหน้าที่กฎหมายบัญญัติไว้ว่าให้เขาเป็นผู้ดำเนินการขายทอดตลาดแล้วเงินมาแบ่งให้ทายาทต่อไปแก่ผู้มีสิทธิ์
เงิน สิมา ขอแน่
โอ้ยอาจารย์ยันชัยบ่มีหรอกสมัยนี้ <laughs> มีบ่บ่มีบ่มีบ่มี
ผมก็สงสัยไปสั่นละทำท่าถามไปจริงๆบ่มีดอกบ่มีดอกเพราะว่าเขาก็มีตำแหน่งใหญ่โตอยู่แล้วนายทะเบียนนั่น
เขาเฮ็ดงานตามหน้าที่บ่มีบ่มี ครับ
โดยอีหลีเป็นนายอำเภอแม่นบ่
ครับนายอำเภอ
โอ้โห
นายอำเภอหรือผู้ที่ นายอำเภอมอบหมายครับครับอันนี้คือเรื่องปืน
ได้รับมอบหมาย เท่านี้
ของคนตาย
ได้สุทธิเท่าใดก็มามอบให้สุทธิเลยแม่นบ่
แม่นเงินขายได้เท่าไรหักค่าใช้จ่ายในการขายทอดตลาดบางทีเขาคิดค่าธรรมเนียมได้ ไปใส่เขาขายให้ฟรีๆบ่ได้เด้เขาก็ต้องคิดค่าธรรมเนียมร้อยละเท่านี้เขาหักเรียบร้อยแล้วสุทธิเหลืออยู่ 30,000 ขายได้
อืม
35,000 ก็หักค่าธรรมเนียมไป 5,000 สมมุตินะ
สมมติ
30,000 ก็เอามาให้ลูกผมลูกผมก็
อืม
happy เอาเงินไปใส่ปืนก็หายไป
ครับ อืม
ผู้ซื้อก็มาขอ อนุญาตใหม่ทีละปืนก็บอกนี่ก็โอนกันเฮ็ดเรื่องเฮ็ดเล่าไปแล้วแต่
อืม ครับ
ครับ
โอ้
ครับดังนั้นแล้วไผ มีปืนของคนตายไว้ในความครอบครองท่านอย่าประมาทนะครับท่านต้องไปแจ้งเด้ถ้าท่านบ่แจ้งมีความผิดตามกฎหมายเด้กฎหมายบัญญัติไว้ว่ามีความผิด
ครับ อืม โดยมากก็บ่ฮู้หรอกคุณประพันธ์ยังโทษของผมนี่อีเตียผมก็เนี่ยแต่ว่าเอื้อยผมไปจัดการล่ะ
ครับ มีทะเบียนแล้วก็บ่ได้ขาดแล้วก็ต่อเนื่องมาผู้ครอบครองนี่มีความผิดข้อหาเดียวคือบ่แจ้งนายทะเบียนตามมาตรา 64
อืม โอ้ เพราะว่าทะเบียนเพราะปืนมันถูกต้อง
นั่นปืนมันถูกต้อง
โอ
แล้วเขาก็ไว้บ้าน
้ อืม
แล้วตำรวจไปค้นพ้อ
บ่ได้พกไปใส่อีก
ก็เลยส่งฟ้องศาลข้อหาบ่มีใบอนุญาตมีและใส่อาวุธปืน
อืม
ความจริงแล้วมันมีอยู่แล้วทะเบียนแต่ว่าเป็นซื้อพอเขาผิดมาตรา64ฐานบ่แจ้ง
อืม ก็คือทายาทนี่แหละเนาะทายาทผู้ตายนี่บ่
บ่ไปแจ้งแค่นั้นแหละครับโทษกันนิดเดียวเห็นบ่ศาลยกฟ้องเลยเด้ดังนั้นแล้วต้องแยกให้มันออก
ไปแจ้ง เออ โอ
ว่าค้วามผิดเกี่ยวกับเรื่องบ่ไปแจ้งมันเป็นความผิดที่เขาระบุไว้หรือบัญญัติไว้โดยเฉพาะแล้ว
อืม
ศาลก็เลยมองว่าควรจะดำเนินคดีกับเขาข้อหานี่แต่ว่าอัยการเขาบ่ได้ฟ้องกันไปยกฟ้องก็เลยปล่อยเลย
อืม อืม อืม
ครับ
โอ
เขาก็ต่อสู้คดีกันมาจนฮอดศาลฎีกาเด้ศาลฎีกา
้ สู่สามศาลเลย
สู่สามศาลเลยสุดท้ายแล้วก็ยกฟ้อง
อืม ครับ
ครับมาตาที่นี่บอกถึงผู้ที่ มักม่วน
มักมวน
ตั้งเถื่อ ไปสนามยิงปืน
เออ
ผมก็เอาปืนไปซ้อมยิงโป่งปังโป่งปังลูกมัน ยิงไปแล้วมันบ่ละหัวกระสุนปืนก็ไปอยู่น้ำกระสอบทราย
ครับ
ก็ไปแค่
ไปแค่
เอามันขายได้เด้
มันเป็นลูกแบบนี้มันบ่ปอกมันบ่
บ่หัวมันเลย
หัวมันเอามันไปฝังอยู่ในนั้น
ฝังในกระสอบทรายยิงเป่าเด้ยิงซ้อมปืนเด้
เออ
มันก็ไปฝังเนี่ย
คือมันเป็นหัวกระสุน
เขาไปแค่เอาแค่เอาเพื่อจะเอาไปขายเป็นตะกัวเนี่ยทองแดงเนี่ยแล้วก็ปอกมันผมก็สลัดถิ่ม
โอ้ อืม
ก็เก็บเอาครับ
เจ็บ
เก็บเอา
เอามาห่อย
ก็แล้วแต่บางเทื่อก็เอาไปขายบัดนี้ก็ตอนระหว่างเดินทางไปตำรวจตรวจปรากฏว่าอยู่ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ของเด็กน้อยที่มา
เขายิงเลยเด้
นั่นล่ะเต็มเลย
แต่คือตรวจ
เอาว่าตรวจใบขับขี่
เออ
แบบตรวจรถตรวจหยังเปิดขึ้นมาเห็นปลอกกระสุนปืนเห็นหัวกระสุนปืนไปแค่มา
อืม
มีความผิดตามกฎหมายเลย
เอามันยิงบ่ได้คุณประพันธ์
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องกระสุน
ปืนก็บ่มีมันจะยิงจากไหนเอาสมมตินี่มันเป็นลูกกระสุนเนาะมันจะไปเกิดอย่างนี้นอกจากผมเอาไปจำใจ
กฎหมายบอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องกระสุน
อืม
บ่ว่าสิเป็นปลอกกระสุนหัวกระสุน
อืม
ดินปืนที่บรรจุอยู่ในนั้น
โอ
บางทีคนก็มึนเนี่ย
้ อืม
มาแค่เอาหัวกระสุนออกแล้วก็เทดินปืนออกมาแล้วก็แยกทั้งปลอกทั้งหัวทั้งดินออกส่วนไหนส่วนหนึ่งเป็นความผิดเบิด
อืม อ่ะ อืม
มันเป็นส่วนของเครื่องกระสุนปืนผู้ใดพกหรือมีไว้ในความครอบครองผิดกฎหมายเบิดทางได้รับอนุญาต
โอ้ สรุปละห้าม
อย่าไปยุ่งครับอย่าไปยุ่งแล้วอีกแนวหนึ่งอาจารย์ชัยสมมติว่าอาจารย์ชัยได้ปืนของเตียเนาะของพอเนาะ
อย่าไปยุ่ง ครับครับอืม
ขนาดใด ปืนเรา
เอ๊ะบ่หูคือกัน
เอา .38 ไป
.38 เขานิยมอ่ะ
.38 เลยแมกนัม.38มานี่อาจารย์ยันชัยก็อุตริเฮ้ปืนกระบอกนี่มัน.38ลูกมันแพงเลย
เป้าลูก
ไปซื้อลูก
.22บ่
มันเขาว่าได้เอา3หยังก็
36
บ่มันบ่มี แมกนัม357 Special ที่มันใส่กับ38ได้
357 โอ้คือหู
ไปซื้อมา6นัดจังซี่
หูขนาดปืนดีเลย
ปรากฏว่าตำรวจมาสอบมาค้นเห็นว่าเอ๊ลูกกระสุนปืนนี่มันบ่แม่นของ38เด้มันเป็นลูกกระสุนปืนของรุ่นอื่น
ครับ
ขนาดอื่นแต่ว่ามันยิงนำกันได้อาจารย์ชัยมีความผิดเด้ คือหมายความว่าปืนกระบอกใดก็ต้องใส่ลูก
อ๋อ กับยี่ห้อนั้น
ของ ยี่ห้อนั้น
ซุ่ม
บ่ขนาดนั้น
ขนาดนั้นบ่แม่นยี่ห้อนั้นโอเคครับ
ขนาดนั้น ขนาดนั้น ลูกกระสุนปืนอาจจะมีหลายยี่ห้อท่านก็ใส่ให้มันถูกต้องกับปืนถ้าท่านใส่ผิดประเภทหรือมีไว้ในความครอบครองซึ่งบ่แม่นลูกกระสุนปืนของปืนที่ได้รับอนุญาตมีความผิดเด้
พิษตรงเจ้าลูกกระสุน
แมน
โอ้แต่ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับตัวปืนนั่น
บางเทื่อเขามีปืนลูกซองมันบ่แต่ว่าเขามาค้นอยู่บ้านมาพ้อลูก38ท่านก็เซ็ตละปืนลูกซองมีทะเบียนบ่เป็นหยัง
โอ้
ใช่ไหมครับแต่ว่าไปพ้อลูก38หรือไปพ้อลูก
ครับ
M16 อันนี้หนักแล้วอาวุธสงคราม
เขาจะสงสัยว่าเขาจะสื่อมาเห็นอย่างนั้นมันบ่คือกันเนาะ
เขาให้มากก็มีหมู่เขาว่ายิ่งแล้วเขาไปเก็บมา ลูก M16 น่ะแล้วมาตั้งเป็นโซ่เป็นโก้ตัวอาวุธสงครามนั่น
อ๋อ โทษหนักกว่าอาวุธปกติเลยท่านผู้ชมจะไปหา
โอ้ยอันตรายอันตราย อ้าว
ทดลอง
ครับคำถามสี่คำถาม
แมสเสจ
บ่อาจารย์ยันชัยมีขโมยมาลัก ของในวัดแล้วก็ต่อสู้กับพระในวัดโจรตายพระรับโทษบ่
เอ้าพระมีปืนยิงเลยบ่
เอาไม้ตีหัวเอาบาตรทุบหัวเอา
โจรตายพระจะมีโทษต่อสู้กับพระ
เป็นเรื่องป้องกันบ่ล่ะต้องเบิ่งนำ
โอ้เขาต้องดูก่อนว่าการเข้ามาของอันนี้ถ้าเข้ามามันมีทั้งพวกอาวุธมีทั้งสิ่งที่จะทำอันตรายต่อพระเขาก็เอิ่นว่าเป็นภัยใกล้จะถึงตัวและก็เป็นการละเมิดต่อกฎหมายแล้วก็เข้ามาโดยบ่แม่นมาไหว้พระบ่มีดอกมงดอกไม้เลยมามีพร้อมอาวุธมาลักของและของที่ลักนี่กำลังอุ้มพระจริงๆพระก็มีสิทธิ์ป้องกันทรัพย์สินของในวัดได้การกระทำนี่ก็ต้องดูข้อเท็จจริงว่าเป็นการป้องกันถ้าเป็นการป้องกันแล้วก็ไม่มีความผิดเลย
ครับ มาลักของ ที่นี่ถ้าเกินสมควรแก่เหตุอะ
ถ้ามันเกิดสมควรกับเหตุการณ์
โจรบอกยอมแล้วยอมแล้วเอาไอ้
กระนำตีจนตายคาวัดเลยเจ้าสี่นี่ก็รับโทษ ทำสมควรเกินกว่าเหตุ
ตามที่
มันก็จะมีโทษ
กฎหมายบัญญัติไว้
คือเขาก็จะต้องป้องกันพ่อสมควรนะ
เนี่ยมันเกินไป
อาจจะตีพบแล้วก็มีคนในวัดมาซอยกันจับมัดส่งตำรวจ
ก็แค่นี้ไม่ต้องไปเอาถึงขั้นแบบพาเสาลิ้นแม่นบ่ล่ะเอาจนตายเลย
โอ้
เอา
หักคอเลย
ครับคำถามที่สองจากร้อยเอ็ด มีที่หน้าสบกลูกคนโตมีสิทธิ์โอนให้น้องได้บ่ครับก็ต้องไปเบิ่งเงื่อนไขของสบกนำครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าน้องอีก5-6 คน
ครับ
เราบ่มีอาชีพเฮ็ดเกษตรกรรมเลย
ครับ
เราเป็นเฒ่าแก่ลงสีจังซี่ เป็นคนที่เราบ่ได้แล้วบ่เข้าเงื่อนไขคนที่รับโอนต้องเป็นชาวเกษตรกรต้องเอาที่ดินสบกไปเฮ็ด
เป็นเกษตรกร
ประโยชน์เกี่ยวกับทางการเกษตรสิเอาที่ดิน
ไปให้ครูบาอาจารย์เนี่ยบ่
สบก ไปเฮ็ดเป็นอู่ซ่อมรถจังซี่
มันผิดวัตถุประสงค์
บ่ได้แล้วแต่ว่าคู่เดียวนี่ก็ ปลูกต้นไม้ต้นตอกน้ำเด้ปลูกเฮ็ดเขาปลูกหน้าเฮ็ดหน้าน้ำเด้
เอา เราต้องตีว่าเป็นเกษตรกรบอกเราเป็นข้าราชการเด้
ก็ได้ครับก็แล้วแต่เพราะว่าเขาก็บ่ได้ห้ามนี่เขาบ่ได้ห้ามนี่
บ่ถ้า เราเกษียณเนาะถ้าเราเกษียณแม่นบ่ เอา
อันนี้เฮ็ดได้ครับโอนได้แล้วก็เป็นการโอนเกี่ยวกับเรื่องมรดกนี่ได้อยู่ถ้าซื้อขายกันก็ไม่โอนครับ
เธอนี่อันขอเธอแถมอีกนิดหนึ่งเพราะว่าเพิ่นบอกว่าลูกคนโตเนาะแสดงว่ามีลูกหลายคน
ลูกหลายคนแบ่งให้น้องๆได้บ่
พวกน้องๆ
ก็ได้ครับ ก็ได้ก็ไปแจ้งสบกเขาก็เบิ่งเงื่อนไขเป็นเกษตรกรแล้วอีกหลายๆอย่างบ่ถ้าเขาก็โอนได้ไม่มีปัญหาอย่างครับแต่ว่าขายบ่ได้ ครับมีปืนจดทะเบียนอยู่จังหวัดระยองย้ายมาอุบลแต่บ่ได้แจ้งย้ายปืนมาด้วย ถ้าตายลูกจะทำอย่างไรนะอาจารย์นิชัย
ก็ต้อง ตามที่ผมว่าเนี่ยแหละเพราะว่ามีการตายปุ๊บต้องแจ้งต่อนายทะเบียนแต่ถามอีหลีว่าต้องแจ้งอยู่ระยอง
ก็ไปแจ้ง เอ้ากฎหมายบอกว่าแจ้งในหลายหม่องครับแจ้งต่อนายทะเบียนท้องที่ที่ คนตายอยู่ก็ได้คืออยู่ระยองก็ไปแจ้งหม่องนั้นอันที่สองต่อนายทะเบียนท้องที่ที่บอกออกใบอนุญาต
ก็คืออยู่ระยอง
ก็อยู่นั่นก็ไปแจ้งหม่องนั้นหรือนายทะเบียนท้องที่ที่ผู้รับใบอนุญาตตาย
เช่นเราตายอยู่บนก็มาแจ้งอยู่
นายทะเบียนที่ ออกใบรับอนุญาตก็คือถ้ามันออกอยู่ระยองก็ไปแจ้งอยู่ระยองถ้ามันออกอยู่จังหวัดใดก็ไปแจ้งจังหวัดนั้น
ถูกต้อง
ครับภายใน30วัน
นับแต่มีการตาย
นับแต่หู
มู่หูว่าตาย
คำถามต่อมาโอ้ยนี่อ่านบอกเราจะเขียนอย่างไรอาจารย์นี่ใช่
ใช่ใช่ ตัวเจ้าของปืนตาย
แต่เซเว่นนี่
ต้องแจ้งภายใน30มื้อครับเมื่อกี้มันว่าภายในกี่วันนะแล้วแจ้งที่ไหนแล้วก็ถ้าใบอนุญาตหายใบอนุญาตหายใบอนุญาตปืนหายมันคนละอันกันกับตายเด้
ไปขอออกใบแทน
โอ้บอก
ใบอนุญาตหายก็ไปแจ้งนายทะเบียนว่า ใบอนุญาตสำหรับปืนกระบอกนี่หายก็คือทะเบียนรถหายใบขับขี่หายบัตรประชาชนหายครับเขามีต้นขัวเขาออกใบใหม่ให้
คือจังสี่หน้าความคิดของผมที่เขาถามเนี่ยหมายความว่าคนที่เป็นเจ้าของปืนนอกจากจะตายแล้ว เราก็บ่ได้บอกว่าใบอนุญาตนี่เราเอาไว้ใส่ลูกก็หาบ่เห็น
หาบ่เห็น
ก็เลยมันหายนำผมความหมาย
ไปเฮ็ดพร้อมกันเลยไปแจ้งว่าปืนกระบอกนี่เอ้ามันหายแต่ทะเบียนปืนมันอยู่อ่ะต้นขัวมันมีก็ไปแจ้งนายทะเบียนว่า พ่อผมตายทิมมรดกไว้คือปืนกระบอกนึงปืนหมายเลขท่านเท่านี้นำมาครับหรือจะห่อ
ต้องถือปืนไปบ่
ก็เอาไปเข้าเบิ่งก็ดีไม่มีปัญหาแต่ว่าในระหว่างที่ท่านกำลังขนย้ายปืนไปให้ตำรวจเบิ่งเอ้ยบ่แม่นตำรวจไปให้นายทะเบียนเบิ่งระวังตำรวจเขาจะจับท่าน
เขาถ่ายรูปซะเนาะ
ก็ต้องระวังเป็นพิเศษล่ะ
ถ่ายจะรูปปืนไปนะถ่ายอยู่เฮือน
หรือว่าต้องถ่ายไปก็ได้ไปบอกเขาว่าปืนกระบอกนี้เข้าใจว่าพ่อน่าจะจดทะเบียนไว้อยู่จังหวัดอุบลอุดรหนองคายเขาเช็คได้เดี๋ยวนี้มันออนไลน์ไม่ยากครับแล้วก็เฮ็ดเรื่องทะเบียนหายก็ออกใบแทนแล้วก็เฮ็ดเรื่องโอนแล้วก็เฮ็ดเรื่องจัดการมรดกก็จบแล้วไปแจ้งไว้ในโตนั่นภายใน30มื้อ
การไปจัดการมรดกท่านผู้ชมครับก็ต้องไปขอศาลเป็นผู้จัดการมรดกให้มันเรียบร้อยก่อนพอศาลสั่งให้ก็จังนำนี่มา
เอา
ดำเนิน
อีกคำถามหนึ่งโอ้นี่พวก เรื่องของขลังนี่
เอา
ตกไสยศาสตร์นิดหน่อย
ล่องปืนบ่
ได้ของขลังมาจากพระอาจารย์แต่บ่ฮู้ว่า
เอามาอ่านนี้มาคอยอ่านนี้
ลูกปืนได้มา แบบไหนจะเอามาหอยข้อได้บ่คล้ายๆว่าเพิ่นเอาลูกกระสุนปืนมาเฮ็ดเครื่องรางของขลังแล้วมาหอยข้อได้บ่
บ่ได้ครับ
ก็มีความผิดนั่นล่ะ
มันเขาห้ามบ่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นคล้ายๆครับกฎหมายเป็นการปรามไว้ตลอดเลยป้องกันไว้ตลอด
โอ้ยท่านอาจารย์ก็อย่าเอาลูกกระสุนปืนมาเฮ็ดเอาไม้เอาหยังได้บ่หรือเอา
โอ้ย
หวานเอาหยังมาเฮ็ดซะ
มันบ่อึดตัวผมเห็นเอาเป็นประหลัดขิกนั่นแห่งแต่โก
มันบ่ขลังมั้งครับ
โอ้ เหนียวหลายติ
เหนียวแต่ว่าผมเห็นเขา ทดลองยิงอยู่ในเน็ตเนาะเขาเปิดเบิ่งแตกตัว
ตายคาทีเลย
กระจุยตัวบ่ได้ยิงใส่คนยิงใส่ คล้ายๆว่าต้นกล้วยแน่ ยิงใส่ โอ่งไหแน่เอาของขลังนี่ไปห้อยไว้อยู่โอ่งอยู่ต้นกล้วยมุน
กะว่าจะยิงบ่ออก
มุน
ออกโอ่งแตกเลย
แตกแต่เป็นคนก็ตาย
โอ้โอ้
ครับ
บ่แม่นแนวร่องเนาะ
มี ครับมีคนเอาปืนมาจำนำไว้3 ปีบ่มายอมมาไถ่ถอนจะโอนเป็นของเฮาได้บ่ได้ครับเพราะว่าซื้อในปืนมันเป็นของเขานอกจากเป็นปืนเถื่อน
แล้วเฮาเอาไปครอบครองแบบนี้ผิดบ่นี่
ผิดครับครอบครองปืนผิดมือบ่แม่นปืนของเฮาเฮาไปครอบครองเสือไปครอบครองปืนของคนอื่นแต่ไปอ้างว่าเขาจำนำผมบ่ได้ครับกฎหมายบ่เฮ็ด
ฟังบ่ขึ้นเลย
ฟังบ่ขึ้นอันนี้รับโทษ
สรุปแล้วให้ ขายบ่หรือว่าจังไหน
ก็เขาบ่มาจำมันบ่นึงก็อย่าให้ตำรวจเห็นอยู่ซื่ออย่าไปบอกตำรวจที่ละว่าเขาเอาปืนมาจำผม3 ปีบ่มาไทยผมมีปืนเด้อตำรวจเขาก็มาเมียนนั่นแล้วอย่าปากอยู่ซื่อถ้าติดต่อผู้จำนำได้ก็ไปติดต่อเขามาไทยขึ้นสามาเอาไปขึ้นสามันเป็นของห่อนนี่ครับแล้วก็ผู้เอามาจำกับผิดอีก
ครับ โอ้
แม่นบ่
มันบ่มีแนวอื่นจะจำคุณประพันธ์มันเบิดล่ะ
ฉันก็สิบอกว่าบังจำปืนเบิดละเด้
ว่า
เบิดละเหลือแต่ปืนปืนกับปืนหลวงอีกเด้มีเด้ ปืนหลวง
บังจำปืนอ๋อบังมีบังอยู่
ตั้งเทื่อก็เล่นไพ่เล่นโบกเบิดกับปืนหลวงนี่ละจำไว้ จะเกิดปัญหาในบาดนี้ ครับศาล ยกฟ้องเพราะว่ามีพยานหลักฐานเข้าถือทำลายบาดเจ็บสาหัสเจ็บตัวฟรีจะทำอย่างไรจากอำเภอวารินเฮ็ดจังไดล่ะ
ก็อุทธรณ์หรือฎีกาไปที
ว่าไป
แม่นบ่
ถ้าอุทธรณ์ฎีกายกฟ้องอีกแค่ไหน
ก็สุดแล้ว ก็
ก็ถือว่าพยานหลักฐานบ่พอเพียงลงโทษเขาบ่ได้
ครับครับ
เนื่องจากว่ามันมีประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาบัญญัติไว้ว่าถ้าศาลสงสัยให้ยกประโยชน์ให้แก่จำเลย
คือจังสี่ครับถ้ามันขอเท็จจริงบ่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเฮาเป็นคนทำลายเขาได้เนี่ยนะเพราะว่าหน้าที่นำสืบต้องพิสูจน์นะเพราะว่าเมืองไทยมันเป็นระบบกล่าวหา
กล่าวหาเขา
เขาไปกล่าวหาเขาว่าจังไดหรือเขากล่าวหาว่าจังไดก็ต้องให้ศาลเชื่อว่าเฮาได้ทำผิดถ้าศาลบ่เชื่อนะครับก็จะยกประโยชน์ให้ผู้ที่
ครับ ถ้าสงสัยแม้แต่นิดนึงก็ยกประโยชน์ให้แก่จำเลยก็คือปล่อยไปเขาบอกเอาคนที่บริสุทธิ์ไปติดคุก
แมน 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 แมนปล่อยไป แมน
เขาก็ต้องทำใจซะเพราะว่าหลักฐานมันบ่พอเพียงอุทธรณ์ฎีกาไปก็ยกฟ้องคือเก่าก็ต้องทำใจ
ครับ ครับ ครับ
ครับ พอมีลูกหาคนแบ่งที่ดินให้4 คนคนละ10 ไร่คนที่หาได้5 ไร่จะฟ้องให้ จะฟ้องให้ได้รับทอกับคนอื่นได้บ่จากร้อยเอ็ดพอมีลูกหาคนแสดงว่าพ่อยังมีชีวิตอยู่เด้
คือ มันเป็นการให้โดยเสน่หาครับมันบ่แม่นเป็นมรดก
แม่นบ่
คือตราบใดที่เราบ่ทันตายนี่มันก็จะยังเป็นของเราที่เราจะมีตัดสินใจจะให้ลูกคนไหนก็เป็นสิทธิ์ของเราเพราะว่าเราเป็นคนหามาเพราะฉะนั้นลูกคนที่บ่ได้
ที่ได้หาไรได้อยู่ได้หาไรหน่อยก็คนอื่นครับ
ก็ ได้หาอะไรแต่หน่อยก็คนอื่นก็ได้แต่
ฟ้องได้บ่
น้อยใจครับ
น้อยใจ
จะเป็นฟ้องเราจากไหนของเขา
แต่ว่าถ้าพ่อตายอีกเรื่องหนึ่ง
ของพ่อ ถ้าพ่อตายนี่ก็มาหารหาส่วนแล้ว
ก็ได้คนละ10 ไร่เนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่กฎหมายบัญญัติไว้แนวนี้อยู่แล้วต้องแบ่งด้วยความเป็นธรรม
แต่ว่าตอนนี้ มันเป็นการให้โดยเสน่หาเพราะฉะนั้นเฮาก็ทำดีก็พอก็แม่พ่อแม่ก็จะหูเห็นว่าเฮาเป็นคนดี บ่มันก็จะเลื่อนอยู่แหละครับ
วันนี้ต้องพิจารณาเจ้าของนำเด้ว่าพี่น้องอื่น4คนเขาคือได้หาเขาคือได้10 ไร่แล้วเป็นหยังขาน้อยคือได้หาไร่ผู้เดียวต้องพิจารณาตนนำเด้ ว่าเขาเฮ็ดกับพ่อกับแม่แบบใด ก่อนจะไปฟ้องพ่อแม่นั่นมันบ่แม่นแนวกฎหมายห้ามนำแม่นบ่กฎหมายเมืองไทยบ่ให้ฟ้องพ่อฟ้องแม่
แมน เป็นคดีอุทลุมครับ
บ่ได้เด็ดขาดเลยครับผิด ศีลธรรม
ครับ
แล้วก็ผิดกฎหมายนำบ่แม่นผิดกฎหมายหรอกกฎหมายห้าม
ก็
มันบ่ล่ะ
โอ้ยผมมีอยู่800,000นี่ตอนนี้
ว่าถ้าหาไร่เนาะไร่ละล้านแบบแถวนั้นเนาะก็หาล้าน
ครับ
ก็เอาพอได้อยู่อยู่ดอกเนาะต้องพิจารณาเบิ่ง
โอ้ยเอาแต่ทุกมื้อนี่มีมองหลายมองเนาะบางคนบ่ฮอดมีเวลาไปเบิ่งเด้
ที่หลายหลายรวยหลาย
ที่หลายๆนี่
โฉนดเป็นเข่ง
สู่แบบเฮานี่แหละเอาพ่อเพียงเศรษฐกิจเพียงพ่อนี่
มีความสุข
พ่อใจล่ะครับ
บางเทื่อที่ตั้ง20 ไร่ก็อยู่บ่เบิดดอก
ถูกต้อง
ครับบ่มีเวลาไปเบิ่งเวลาไปเฝ้าเนาะ
โอ้ยย่างจนเมื่อย
แล้วก็มีความทุกข์ในหัวใจญาติในเขามาครอบครองปรปักษ์ญาติในเขามาแย่งเอาที่เฮามันเลยเป็นทุกข์เด้
แม่น ครับ ถูกแล้วบางมองนี่ หกจนจำบ่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนลักอยู่ตรงไหนอะไรเป็น
เข้าไปหลงทางเลย
แม่น
ว่าเป็นป่าดงดิบครับ
เอาก็ตามแต่มันพ่อเพียงแหละครับท่านผู้ชมครับอ้าว
เอาพอดีพอดีเนาะก็จะไปอนาทร
โอ้มาเสร็จมาอีกแล้วครับจดหมายโทรเข้ามาครับกระนำโทรเข้ามา
หล่อนใจมันของนอกกายทั้งนั้นเลย คำถามหลายแบบนี้บ่ขยายเวลาให้บ่ <laughs> จักชั่วโมงหนึ่งนะ
ครับ
ถนนชำรุดเฮ็ดให้รถเฮาพังเสียหายไปสอบถามหลายที
ถนนชำรุด
บ่มีไผรับผิดชอบจะไปร้องเรียนไผแน่จากขุนหาญศรีสะเกษอาจารย์ยังใจ
กะเบิ่งในท้องถิ่นตรงนั้นถ้ามันอยู่ในของอบต.
เอาเขตทางหลวงเอา
ทางหลวงก็ลองทางหลวงแหละ
ทางหลวงบอกบ่เกี่ยวเจ้าตาเสือเองบ่เบิ่งถนนหนทางเขาเฮ็ดไว้รถแล่นเจ้า
โอ้
ไปตนหลุมให้หยังล่ะเจ้าก็บ่ลบหลุม
เราคือเว้าแนวนี้เราคือเว้าแนวนี้
บอกแบบคนมารับผิดชอบ
ก็เบิ่งท้องถิ่น อบต. มาไปจัดการหรือเทศบาล
บ่แม่นรถเขาพัง
รถเขาพังอ้าว
ฟ้องไผ
ฟ้องไผ
เอาอยู่ในเขตเทศบาลเอาฟ้องไผ
ฟ้องคนที่เฮ็ดถนนชำรุดนี่แล้ว
หมายความว่าถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเทศบาลดูแลแล้วบ่แก้ไขบ่ดินไปถมบ่ลาดยางมาเทรถเขาแล่นไปพังเพเทศบาลต้องรับผิดชอบ
ครับ ถูกต้อง
ทำนองส่วนคนเฮ็ดถนนพังต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว
ครับ
ถนนเขาดีๆสมมติไปขุดไปไงไปหยัง <laughs> เขาก็จับเอาอีกแล้วถ้าอยู่ในเขตการทางกะแขวงการทางรับผิดชอบถ้าอยู่ในเขตอบต.ก็ต้องรับผิดชอบ
ครับ แต่ที่ผ่านมาท่านผู้ชมมีคนไปฟ้องบ่
คนไทยใจดี เวลารถพังรถเพ่หรือบาดเจ็บหยังก็โอ้บาปบุญคุณโทษโอ้ย
ยวนน่ะเขามื้อนี้เขาซวย
อย่าไปฆ่าควบน้ำเพิ่นถอสิไปสู่หลวงได้บ่
คือซวยแท้ เกิดมามีกรรมอีหลีเด้
เนาะก็จำเป็นล่ะครับ
เกิดมาเป็นกรรมเป็นเวร
ดังนั้นแล้วก็อย่าขี่รถไปตกหลุมก็ลืมตาเบิ่งก่อนขับรถ <laughs> อย่าพยายามไปตกหลุมก็แล้วไปเพราะว่าเวลาเกิดหยังขึ้นในเมืองไทยบ่ค่อยจะได้รับการเยียวยาหรือดูแลท่านต้องระวังเอาเองครับตัวไปตัวมันแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วอยากใส่สีทั้งสารก็เซิน
โอ้ ครับแม่น ครับ ครับ
ครับเอ้ามื้อนี้เวลาของรายการหมดแล้วต้อง ลาพี่น้อง
ครับ
วันพฤหัสหน้า 15:30 น.ถึง 16 น.จังกลับมาพอกันมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องที่โทรเข้ามาร่วมรายการลาพี่น้องเนาะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ